ครับตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ที่สนามเปตองในซีเกมนะครับกำลังเป็น
ค่ะ ร่วมเชียร์เปตองกันเยอะๆนะคะ
ไทยแลนด์ครับ สู้ๆ
เอ้ ผู้อยู่เบื้องหลัง สำเร็จมากสำเร็จน้อย ขาดคนเหล่านี้ไม่ได้
สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้อาจารย์อยู่กับ
แชมป์โลกครับ
แชมป์โลกคู่ผสมนะคะสองสมัยซ้อนนะแจ็คสุพรรณกับฝ้าย แจ็คกับฝ้ายค่ะแชมป์โลกสองสมัยซ้อนค่ะอาจารย์ยกมือค่ะ นี่เหรียญทองซีเกมต้องมานะคะอาจารย์
คู่ผสมไทยแลนด์นะครับ รอบรองและเข้าชิงวันนี้ ส่งใจมาเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีกับทีม mix ทีมที่สองนะครับ ชายสองหญิงหนึ่งนะครับ เราผ่านเข้ารอบไปแล้วครับ ยินดีด้วยครับทุกคน สวัสดีครับไทยแลนด์สู้ๆ